Bonjour à tous, comment allez-vous? สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เจสวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนจากบนท้องฟ้านะคะ ใช่ค่ะ เจกำลังเดินทางกลับพัทลุงค่ะ โดยลงเครื่องที่สนามบินหาดใหญ่แล้วมีพี่ชายกับพี่สะใภ้มารับ เดินทางกลับพัทลุงค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านที่จากไปหนึ่งปี ดูแห้งแล้งเนาะ อากาศร้อนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆที่พัทลุง วันนี้อากาศอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาค่ะ แต่รับรู้ความรู้สึกได้ที่ สี่สิบเอ็ด องศานะคะ ร้อนมากมายเลยค่ะ นี่ทุกคนมารออยู่ที่บ้านแล้วค่ะ ครอบครัวเจจะเป็นครอบครัวเล็กๆค่ะ และถ้าหากว่าเป็นวันสำคัญวันเทศกาลก็จะกลับบ้านพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเจจะพาเที่ยวพาเลาะบริเวณรอบบ้านนะคะ อ้อ ต้องบอกก่อนนะคะ ที่บ้านแม่ของเจจะเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ ปลูกผักผลไม้ ปลูกดอกไม้มาก ชอบต้นไม้มากๆ ชอบดอกไม้มากๆ รอบๆบ้านก็จะเขียวขจีไปหมดเลยค่ะ แต่ช่วงนี้ร้อนๆ อากาศร้อนแบบนี้ทำให้พืชผักดอกไม้ผลไม้ก็จะเหี่ยวแห้งมากๆนะคะ แต่ แต่ แต่แม่สามารถเอาชนะได้เนื่องจากว่าต้นพริกต้นมะเขือต้นผักอะไรของแม่ก็จะเขียวชอุ่มเป็นปกติค่ะ นี่กลับมาบ้านพร้อมกันเราก็จะทานข้าวด้วยกันนั่งคุยกันแบบนี้นะคะ ตอนนี้พ่อกำลังนั่งทานข้าว อ๋อไม่ใช่สิ นั่งทานปลานึ่งค่ะทุกคน เพราะว่า เอ่อ ข้าวไม่อยากกินข้าวอยากกินปลานึ่งก็จัดไปค่ะ ปลานึ่งนะคะ น้องชายนำมาจากบ้านจากนครศรีธรรมราชค่ะ อ้อ ฝากช่องน้องชายเจด้วยนะ ช่อง YouTube น้องใหม่นะคะ ชื่อเนนชาญคนเดิม Channel นะคะ ลอง search ลอง add ติดตามกันดูนะคะทุกคน ส่วนเจ้านี่ค่ะ เจ้านี่เป็นน้องนาคนะคะ อันนี้ต้องอธิบายเพิ่มเติมจะได้ไม่ดราม่ากันนะคะ เนื่องจากน้องนาคน่าจะเป็นสัตว์ เอ่อ คุ้มครองนะคะทุกคน ทีนี้ อ่า น้องนาคมาจากไหน น้องนาคลอยติดน้ำตามน้ำมาเมื่อตอนปีที่แล้วค่ะทุกคน เนื่องจากน้ำท่วมค่ะ ลอยมายังตัวแดงๆอยู่เลยนะ ก็คิดว่าตอนนั้นจะเสียชีวิตแล้วนะคะ แต่ว่าหลานชายเก็บเอามาเลี้ยงแล้วก็ดูแลอย่างดีค่ะ อย่างดีมากๆ รักเหมือนลูกนะคะ แล้วก็พ่อของเจก็รักมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลี้ยงจนติดกันระงมไปหมดเลยค่ะ ส่วนนี่มะพร้าวน้ำหอมหลังบ้านปลูกไว้นานมากแล้วนะคะ เนื่องจากลูกสาวบ้านนี้ชอบกินมะพร้าวน้ำหอมค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ฟัก เอ่อ น้ำเต้านะคะ น่าจะเป็นน้ำเต้าค่ะ เป็นอยู่แค่สองลูกเนี่ยค่ะ แต่ว่าใหญ่มาก ตอนเจถ่ายคลิปก็ไซส์ประมาณนี้นะคะ ผ่านมา สองสาม วันใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ พ่อจะดูแลเจ้าน้องนาคอย่างดีค่ะ นี่เป็นชอบออกมานอกบ้าน ชอบไม่ชอบให้ขังนะ แล้วก็มาเล่นมางับมานู่นนี่นั่นกัดรองท้องรองเท้าเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนนี้ค่ะน้องชายกำลังทำอาหารเย็นนะคะ เป็นไง ดูหุ่นเชฟก็รู้แล้วว่าอาหารจะอร่อยหรือเปล่านะคะ อร่อยค่ะ การันตีได้เลย น้องชายทำอาหารอร่อยมากค่ะทุกคน แล้วก็ อ่า ทำอร่อยกว่าทุกคนในบ้านเลยนะคะ เพราะว่านางชอบกินค่ะ นางชอบกิน ดูจากหุ่นนะคะทุกคน เป็นไงคะ เล่นกันรุนแรงมากเลยนะคะ แต่ว่าทุกคนก็รักนางนะคะ น้องนาคนะ นางชอบไปอ้อนไปคลอไปเคลียร์อยู่เหมือนแมวอะค่ะทุกคน นี่ได้เวลาก็มาเล่นน้ำให้หายร้อนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ฝรั่งนะคะ ฝรั่งชอบน้องนาคอีกคนค่ะ โดนตกไปอีกคนนึงนะคะ เล่นกันทุกวัน เล่นกันทุกวันบ่อยๆเลยนะคะ หลายๆรอบ หลายๆครั้งเลยนะคะ น้องนาคก็ชอบให้ ให้มีคนเล่นด้วยนะคะ เพราะว่านางชอบเล่น ชอบเล่นน้ำ ชอบอ้อนนะคะ อ๋อลืมบอกทุกคนนะคะ เนื่องจากว่าบ้านเจกำลังจะมีงานบุญใหญ่ค่ะ งานบุญก็คือหลานชายจะบวชนะคะ ก็เลยจัดเตรียมพื้นที่จัดเตรียมของนู่นนี่นั่นให้เข้าที่เข้าทางนะคะ ทำความสะอาดบ้าน เกลี่ยเกลี่ย อ่า พื้นที่รอบๆเพื่อตั้งวางเต็นท์นะคะ วางอุปกรณ์วางเครื่องเครื่องเสียงอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนนี้น้องหมา จริงๆแล้วเราไม่ได้มาล่ามน้องนะคะ แต่เนื่องจากว่าจะมีงานแล้วก็จะมีคนมา เราก็เลยต้องล่ามน้องหมาไว้นะคะ นี่ เห็นไหมทุกคน ต้นต้นอะไร <laughs> ต้นกระท่อมนั่นเองค่ะทุกคน ต้นกระท่อมนี่งามมาก งามมากจริงๆค่ะ นี่ถ้าเกิดเด็ดยอดผัดได้จะเด็ดแล้วนะ เพราะว่างามมากๆค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมี ไปหาหยวกกล้วยค่ะ แล้วก็ข่า แล้วก็ หลายๆอย่างมะพร้าวนะคะ เก็บของนู่นนี่นั่นเข้าที่เข้าทางนะคะ เพื่อช่วยกัน ให้เสร็จไวๆนะคะ ส่วนนี่ใบยี่หร่าบอกแล้วแม่เจ มือเย็นมือเบาปลูกทุกอย่างงามหมด งามจริงๆค่ะ นี่ แล้วก็อยู่ใกล้กับกะละมังอาบน้ำน้องนาคนะคะ นี่ สบายเขาละ ฝรั่งก็ชอบค่ะ ถ่ายคลิปวิดีโอส่งไปให้คนทางบ้านที่ฝรั่งเศสดูนะคะ เออสำหรับคลิปนี้เจ ขออนุญาตพากย์เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนไม่ได้มีโอกาสคุยหน้ากล้องสดๆนะคะ ก็ถ่ายคลิปเอาแล้วก็มาพากย์มาพากย์เสียงเอาตอนท้ายเหมือนเดิมค่ะ อ่า อันนี้มะเขือค่ะ ของโปรดลูกสาวบ้านนี้อีกแล้ว โตทันเก็บมาถึงเปลี่ยนชุดปุ๊บ กินข้าวเสร็จปุ๊บก็มาเก็บมะเขือค่ะ แล้วดูชุดที่มาเก็บมะเขือนะ กางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นค่ะทุกคน แล้ว ไม่อยากจะบอกเพราะว่าตัวเองเป็นคนแพ้ใบมะเขือค่ะ ผลสุดท้ายก็คือเป็นผื่นแดงทั้งแขนทั้งขาไปหมดเลยนะคะ ตอนเย็นนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทายาก็หายนะคะ นี่มะเขืออ่อนมากค่ะทุกคน มะเขืออ่อนน่าทานมากๆเลยค่ะ สุดยอดมาก แม่ปลูกได้แบบเป๊ะมาก เป๊ะกับช่วงที่กลับมามากๆเลยนะคะ นี่เป็นไงคะ อ่อนน่ากินมากๆเลย และไม่ต้องสงสัยนะคะทุกคน มะเขือแม่ปลูกตรงไหน แม่ปลูกข้างถนนค่ะ นอกจากว่าที่บ้านพื้นที่เต็มไปหมดแล้วนะคะทุกคน ทั้งข้างบ้านหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ ก็เลยต้องมาปลูกข้างถนนแบบนี้ค่ะ บอกไปแล้วนะว่าอย่าปลูกอย่าปลูกเดี๋ยวมีดราม่า ก็ไม่เชื่อไม่ฟังค่ะทุกคน และนี่ค่ะ ต้นพริกฝีมือแม่นะ งามไหม แต่ยังไม่มีดอกนะคะทุกคน ใบดกมาก ส่วนดอกส่วนลูกยังไม่รู้ต้องลุ้นกันนะคะ ว่าจะดกเหมือนใบหรือเปล่านะ นี่ฝีมือเขาทั้งนั้นเลยค่ะ งามจริงๆค่ะ ใบงามมาก เขียวมาก แล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ ว่าจะมีดอก มีพริกเยอะไหมนะ นี่ ส่วนมุมนี้จะเป็นมุมไม้ประดับบ้านของแม่นะคะทุกคน มีพืช มีสายหลายสายพันธุ์มากนะคะ ช่วงที่บอนสี ดังๆค่ะ ก็จะมีเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ แม่ชอบมากๆเลยค่ะ ส่วนมุมนี้ค่ะ เป็นมุมของต้นพริกข้างบ้านนะคะ แม่ดูแลของแกดีมากๆเลยค่ะ ใบเขียวจนดำเลยนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้จะมีมะระขี้นกอยู่ด้วยค่ะทุกคน ขมมากๆ ต้นนี้ขมมากๆบอกเลย ปกติเจจะเป็นคนที่กินมะระได้นะ แต่ว่ากินมะระต้นนี้ของแม่ไม่ได้ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นมะระนะคะ นี่ต้นมะระค่ะ เป็นไม่ได้เยอะนะคะ เป็นแบบ ห่างๆนะ แต่ก็มีพอให้ได้กินค่ะทุกคน ขมมากๆเลยค่ะ มันจะ อยู่ มันขึ้นเองนะคะ สำหรับต้นนี้นะ ขึ้นเองแล้วก็อยู่บนสายลวดที่กั้นระหว่างเขตบ้านนะคะทุกคนนี่ ขมมากบอกเลย แล้วก็นี่ค่ะ มีรถไอศกรีมกะทินะคะ มาขายถึงหน้าบ้านเลยค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องดับร้อนด้วยไอศกรีมนะคะทุกคน มีแม่ค้าแวะเวียนมาที่บ้านบ่อยมากค่ะ เนื่องจากว่ามาทุกรอบเจ๊ก็ซื้อทุกรอบนะคะ มันร้อนมากๆเลยค่ะ ต้องใช้ ต้องใช้ไอศกรีมช่วยนะคะ ส่วนนี้ค่ะ น้องชายกลับมาจากหาต้นหยวกกล้วยแล้วค่ะ ที่บอกไว้ตอนต้นคลิปนะ เนื่องจากว่าเรามีงานบุญงานบวชค่ะทุกคน และนี่ค่ะ เรากำลังจะช่วยกันขนต้นมะต้นหยวกกล้วยค่ะ ไปหลังบ้านนะคะ เพื่อเตรียมเตรียมไว้วันงานนะคะ วันงานก็จะห่างไปอีกวันเดียวค่ะ วันรุ่งขึ้นค่ะ วันที่เจถ่ายคลิปก็จะเป็นวันงานแล้วนะคะ ก็เลยต้องรีบช่วยรีบช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ ในการขน ต้นหยวกกล้วย ต้นข่า แล้วก็ มะพร้าวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ จะได้เสร็จไวๆนะคะ อากาศร้อนๆนะ จะได้ไม่เหนื่อย ใครจะได้ไม่เหนื่อยเกินไปหรือว่า อะไรกันเกินไปนะคะ โน่น พี่ชายถือต้นตะไคร้ไปแล้วค่ะ ก็จะเอาไปไว้หลังบ้านนะคะ นี่ ส่วนคนนี้จะเป็นพี่สะใภ้ค่ะ คนโตนะ พี่สะใภ้คนโตกำลังตัดตะไคร้เตรียมไว้วันงานนะคะ ก็ เรื่อยๆค่ะ นั่งใต้ร่มใบกระท่อมค่ะ ส่วนนี้เจ้าหมาน้อย เห็นคนเยอะเข้าหน่อยก็วิ่งวนอยู่นั่นแหละค่ะ อากาศก็ร้อนสงสารก็สงสารนะ แต่ว่ากลัวไปงับไปกัดคนอื่นที่จะมางานนะคะ ทุกคนก็เลยต้องป้องกันไว้ก่อนมัดไว้ก่อนนะคะ อย่าดราม่ากันนะ ที่บ้านรักสัตว์กันทุกคนค่ะทุกคนไม่ได้มีใครอยากทารุณสัตว์นะ ส่วนแม่ตอนนี้ก็เก็บของค่ะ เก็บของเข้าที่เข้าทางนะคะ อันไหนที่ไม่ใช้ก็เก็บเก็บใส่กระสอบไว้นะคะ เอาไปเก็บในห้องเก็บของก่อนนะ นี่สำรวจรอบบ้านกันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเจอกันท้ายคลิปตอนปิดคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ไม่ค่อยได้เห็นหน้ากันนะ เนื่องจากเจถ่ายคลิปแล้วก็เอามาใส่เสียงทีหลังนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ นี่ค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ นี่พี่ชายคนโตนะคะ ที่ลูกชายกำลังจะบวชนะ ส่วนกางเกงแดงพี่ชายคนรองค่ะ ตอนนี้ขนต้นหยวกกล้วยมะพร้าวตะไคร้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาหยุดพักหายเหนื่อยคลายร้อนกันนะคะ ผู้ชายยิ้มแฉ่งค่ะ ผู้ชายถ่ายคลิปอย่างเดียวนะคะ ส่วนนี้หน้าที่เจกับพี่สะใภ้นะคะ ทำ อ่า หั่นข่ากับตะไคร้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาทำน้ำปลาหวานกันค่ะทุกคน ที่บ้านมีต้นมะม่วงนะคะ เก็บได้กินได้พอดีเลยค่ะ ก็เลยจัดเลยค่ะ พี่สะใภ้คนโตใส่เสื้อสีขาวนี่นะ แล้วก็นี่พี่สะใภ้คนรองจัดน้ำปลาหวานแล้วค่ะ ส่วนผู้ชายไม่ได้ทำอะไรนะคะทุกคน แค่เหงื่อออก เหงื่อออกเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็เสร็จเรียบร้อยเราก็เตรียมเมนูวันนี้กันนะคะสำหรับมื้อเย็นก็คือแกงไตปลาค่ะ นี่แกงไตปลาปลาช่อนแดดเดียวกะเพรานะคะ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ แล้วก็กินกันหน้าบ้านนะคะ ทุกคนวันนี้เนื่องจากว่าสมาชิกเยอะนั่งนั่งในครัวไม่พอนะคะ ต้องมานั่งหน้าบ้านนอกบ้านนะคะ ความมีความสุขที่สุดแล้วค่ะ กับการกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้นะ ไม่ ถึงอาหารจะไม่ได้เลิศรสแต่ว่ามีความสุขมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ลากันไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ